สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูแดงและคุณครูบอลนะคะ ในสัปดาห์นี้เรายังเรียนรู้หน่วยผักกันอยู่นะคะลูก วันนี้นะคะ คุณครูแดงจะพาเด็กๆมารู้จักกับผักให้มากขึ้นนะคะ ผักนะคะก็หมายถึงพืชสวนครัว แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชล้มลุก ก็มีบางชนิดเป็นพืชยืนต้น แต่ว่าเป็นไม้เนื้ออ่อนนะคะ แล้วผักเราก็สามารถนำราก ลำต้น ใบ ดอกอ่อน เมล็ดอ่อน ผลแก่ เนื้อ หน่อ ของพืชมารับประทานเป็นผักนั่นเองนะคะลูก ส่วนผักนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบของน้ำอยู่มากมาย แล้วก็จะมีวิตามินและแร่ธาตุด้วยนะคะ เรามาดูนะคะว่าเรารับประทานผักส่วนไหนบ้าง ดูส่วนแรกนะคะคือรากนะคะ ราก ผักที่เรารับประทานรากก็คือ หัวแครอท มันแก้ว รากกระชาย มันเทศ เผือก นะคะลูก อันนี้คือเรารับประทานรากนะคะ ต่อไป ผักที่เรารับประทานลำต้น อันนี้ลำต้นจะอยู่ทั้งใต้ดินแล้วก็เหนือดินนะคะ ได้แก่ที่อยู่ใต้ดินแล้วก็โผล่ขึ้นมาอยู่เหนือดินก็คือหน่อไม้นะคะ แล้วก็กระหล่ำปลี ผักกาดหอมชนิดต้นนะคะ มันฝรั่ง แล้วก็เผือกค่ะ ต่อไป อ่ะผักที่เรารับประทานใบนะคะ ก็มีมากมายเลยค่ะ อย่างเช่น ผักกาดขาว ผักคะน้า กะหล่ำปลี ผักหวาน ผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง แล้วก็อีกมากมายเลยนะคะ ที่เรารับประทานใบนะคะ ต่อไปผักที่เรารับประทานดอก อย่างเช่น ดอกสโหน ดอกแค แล้วก็มีอันอื่นๆอีกนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นผักที่เรารับประทานผล ก็ได้แก่แตงกวา ถั่วฝักยาว ฟัก บวบ มะเขือเปราะ มะเขือพวง มะเขือเทศ แตงโม ฟักทอง พริก แล้วก็ยังมีผักอื่นๆอีกนะคะ ต่อไปเด็กๆไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์กับคุณครูบอลนะคะ
สวัสดีครับเด็กๆ พบกับคุณครูบอลอีกแล้วนะครับ วันนี้คุณครูบอลจะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ การพิมพ์ภาพจากนิ้วมือนะครับ โดยอุปกรณ์ของเราในวันนี้นะครับ ก็มีดังนี้ หนึ่ง ใบงานสร้างสรรค์นะครับ สอง คือน้ำเปล่า สาม พู่กัน สี่ จานสี และ ห้า คือสีโปสเตอร์ของเรานั่นเอง ซึ่งสีที่ครูบอลใช้ในวันนี้มีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ คือสีเหลือง สีแดง และก็สีฟ้าครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปผสมสีกันเลยครับเด็กๆ
พลัง ผักอร่อยมีพร้อมพรั่งแม้ดีจังได้วิตามิน
หลังจากที่เราผสมสีเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาพิมพ์ภาพจากนิ้วมือกัน วันนี้คุณครูบอลจะพิมพ์ภาพเป็นมะเขือเทศนะครับ เด็กๆ ซึ่งเป็นผักของเรานั่นเอง โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้เด็กๆนะครับนำนิ้วหัวแม่มือหรือนิ้วโป้งของเราขึ้นมานะครับ และจุ่มไปที่สีของเราที่เราต้องการ และก็มาปั๊มไว้บนกระดาษของเรานั่นเอง ปั๊มให้เป็นวงกลมนะครับ คุณครูบอลจะทำเป็นมะเขือเทศ ถ้าสีเริ่มแห้งนะครับ ให้เรานั้นไปจุ่มสีอีกรอบนึง แล้วก็มาปั๊มทับนะครับ แล้วก็ทำวนไปนะครับ เด็กๆพอหลังจากนั้นให้เด็กๆนะครับทำก้านโดยใช้สีเขียวนะครับ ก้านของมะเขือเทศนั่นเอง เราก็ปั๊มไปเลยครับ
ความต้องการของร่างกาย โปรตีนนั้นช่วยเสริมสร้างให้ทั่วร่าง
พอปั๊มได้เสร็จเรียบร้อยแล้วผลงานของเราก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับเด็กๆสำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้คุณครูบอลก็มีเพียงเท่านี้ครับ และไปทำใบงานต่อเลย วันนี้นะครับให้เด็กๆหยิบหนังสือธรรมชาติรอบตัวสองขึ้นมา แล้วเปิดไปหน้าที่สิบสองเลยครับ วันนี้เราจะมารู้เรื่องควรดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างไรนะครับ ให้เด็กๆนะครับ ดูรูปภาพนะครับ และก็ระบายสีภาพการดูแลสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ภาพในวันนี้นะครับ มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมดห้าภาพนะครับ เรามาดูภาพแรกกันนะครับ ภาพแรกนะครับ คือการให้อาหารเด็กๆคิดว่าเป็นการดูแลสัตว์เลี้ยงไหมครับ ถูกต้องครับ ให้เด็กๆระบายสีภาพเลยนะครับ การให้อาหารก็เป็นการดูแลสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเอง ภาพที่สอง อาบน้ำ เป็นการดูแลสัตว์เลี้ยงไหมครับ เป็นการดูแลนะครับ เราต้องอาบน้ำให้สัตว์เลี้ยงเพื่อให้มีความสะอาดนะครับ ภาพที่สาม การแกล้ง การแกล้งถือว่าเป็นการดูแลสัตว์ไหมครับ ไม่เป็นใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นการทารุณนะครับ ภาพที่สี่ การพาไปหาหมอ เด็กๆคิดว่าเป็นการดูแลสัตว์เลี้ยงไหมครับ ถูกต้องครับ เป็นการดูแลสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ภาพที่ห้า ภาพสุดท้าย การเล่น ก็เป็นการดูแลสัตว์เลี้ยงนั่นเอง เพื่อให้สุนัขของเรานั้นไม่เหงานะครับ หรือเล่นเป็นเพื่อนกับสุนัขของเรานั่นเอง ให้เด็กๆนะครับ ระบายสีภาพตามคุณครูบอลเลยนะครับ สำหรับใบงานในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์กับคุณครูบอล และเด็กๆได้รู้จักผักเพิ่มขึ้น วันนี้เด็กๆอย่าลืมไปสำรวจผักสวนครัวที่บ้านเด็กๆนะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปมาฝากคุณครูด้วย สำหรับคลิปนี้พบกับคุณครูแดงและครูบอลแค่นี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ